วันนี้ AutoThai จะพาทุกคนไปพบกับสิ่งที่ชาวนาไทยหลายคนถึงกับอึ้งทึ่งและต้องหยุดดูทันทีเพราะนี่คือเครื่องจักรที่ได้รับฉายาว่า สุดยอดจอมเก็บเกี่ยวแห่งยุคใหม่ และเป็นรุ่นที่ใครเห็นก็ต้องยอมรับในพลัง ความเร็วและความแม่นยำของมันนี่คือ Yanmar Y H ห้าร้อยเก้าสิบ รถเกี่ยวข้าวที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรธรรมดา แต่เป็นเหมือนอาวุธลับของชาวนายุค ห้าจี ที่ทำให้การเก็บเกี่ยวรวดเร็วขึ้น ประหยัดขึ้นและแรงขึ้นแบบที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน บอกเลยว่าถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนรถเกี่ยว หรืออยากรู้ว่าทำไม Y H ห้าร้อยเก้าสิบ ถึงกลายเป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงทั่วไทย วันนี้คุณจะรู้ทุกอย่างแบบชัดเจนสุดๆ และหลังจากดูคลิปนี้จนจบคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงเรียกมันว่า ราชาแห่งรถเกี่ยวข้าวระดับกลางใหญ่ พร้อมแล้วลุยกันเลยกับ AutoThai ถ้าเราพูดถึงรถเกี่ยวของ Yanmar หลายคนจะคิดถึงความทนความอึดและความประหยัดน้ำมันซึ่งเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้มาตลอดหลายสิบปี และ Yanmar Y H ห้าร้อยเก้าสิบ เองก็สืบทอด ดี เอ็น เอ นั้นมาไว้อย่างครบถ้วนแต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นกว่าเจเนอเรชันก่อนคือ การพัฒนาระบบใหม่แทบทุกจุดทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์ชุดตัดชุดนวดระบบลำเลียงระบบควบคุมไปจนถึงการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวในนาข้าวไทยโดยเฉพาะ บอกตามตรงว่ารุ่นนี้เกิดมาเพื่อประเทศไทยจริงๆ เพราะทั้งพื้นที่เล็กพื้นที่ยุบพื้นที่ชื้นหรือพื้นที่ระบายน้ำไม่ดีมันก็ยังทำงานได้อย่างมั่นคงไม่ติดง่ายไม่จมง่ายและยังประหยัดน้ำมันจนหลายคนต้องทึ่ง สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือเครื่องยนต์ของ Y H ห้าเก้าศูนย์ ที่ให้กำลังสูงทนและตอบสนองเร็วมาก มันถูกออกแบบมาให้รับงานหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ overheat และรับมือกับสภาพนาแบบไทยที่บางครั้งก็มีโคลน บางครั้งก็เป็นดินแข็งบางครั้งเป็นหญ้ารกหรือเป็นนาข้าวล้มรุ่นนี้ปรับตัวได้ดีซะจนหลายคนที่เคยใช้รถเกี่ยวรุ่นอื่นพอได้ลอง Y H ห้าร้อยเก้าสิบ ก็รู้สึกแตกต่างทันทีเพราะเวลาต้องเร่งแรงตอบกลับมากันแบบทันใจไม่อืดไม่หน่วงและสำคัญที่สุดคือระบบเผาไหม้ที่ถูกปรับใหม่ทำให้กินน้ำมันน้อยลงแต่ให้กำลังมากขึ้นชัดเจนว่าออกแบบมาสำหรับชาวนาที่ต้องการความคุ้มค่าแบบสูงสุด มาพูดถึงความเร็วในการเก็บเกี่ยวกันบ้าง ต้องบอกว่า Y H ห้าร้อยเก้าสิบ เป็นหนึ่งในรุ่นที่เก็บเกี่ยวได้รวดเร็วมากในคลาสของมัน ด้วยระบบลำเลียงที่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นและเน้นความต่อเนื่องทำให้ไม่ว่าจะเป็นข้าวพันธุ์เบา พันธุ์หนักต้นยาวต้นแข็งหรือแม้แต่ข้าวล้มที่แบนติดพื้น มันก็ยังยกขึ้นตัดและส่งเข้าชุดนวดได้แบบไม่สะดุด ชุดนวดของรุ่นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ เพราะถูกออกแบบมาให้มีความแม่นยำสูง นวดดีเมล็ดร่วงหมดไม่ทิ้งเศษไม่ทำเมล็ดแตกและไม่ค้างในถังตัวระบบยังมีความเสถียรมากเวลาต้องทำงานทั้งวันก็ยังคงสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำไปสามชั่วโมงแล้วต้องหยุดพักให้เครื่องเซตตัวใหม่ นี่คือจุดที่ทำให้หลายคนยอมเปลี่ยนมาใช้ เพราะงานเร็วขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นน้ำมันลดลงและเวลาที่ต้องใช้ต่องานหนึ่งไร่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด การควบคุมก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่หลายคนพูดถึง Yanmar พัฒนาระบบ control ของ YH ห้าร้อยเก้าสิบ ให้ใช้งานง่ายมาก แม้จะเป็นมือใหม่ก็เรียนรู้ได้เร็ว แผงควบคุมครบทุกปุ่มสำคัญใช้งานไม่ซับซ้อนการเลี้ยวดีมากเพราะมีระบบที่ช่วยให้รถวิ่งบนพื้นนุ่มหรือพื้นลื่นได้อย่างมั่นคง ไม่ส่ายไม่ปัดและไม่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหนื่อยเกินไป นอกจากนี้ระบบล้อและ track ของรุ่นนี้ก็ถูกเสริมความแข็งแรงขึ้นเพื่อใช้ในนาที่มีโคลนหนาทำให้ลดโอกาสจมและเพิ่มความสามารถในการลากตัวเองออกจากหลุมโคลนได้ดีขึ้นหลายเท่า อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ของตัวรถที่ดูทันสมัย แข็งแรงและดูดุดันสมกับเป็นรถเกี่ยวรุ่นใหม่ของ Yanmar การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆทำให้สะดวกต่อการดูแลรักษาทั้งการเปิดฝาเช็คเครื่องการเป่าทำความสะอาดการเติมน้ำมันรวมถึงงานซ่อมเบื้องต้นช่างหรือผู้ใช้ทั่วไปก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องแกะหลายชั้นเหมือนรุ่นเก่าๆเหมาะมากสำหรับเกษตรกรไทยที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา หลายคนอาจสงสัยว่าแล้ว Yanmar YH ห้าร้อยเก้าสิบ เหมาะกับใครคำตอบคือมันเหมาะกับทั้งรายย่อยรายกลางและรายใหญ่คนที่มีพื้นที่ตั้งแต่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไปจนถึง ห้าร้อย ไร่ก็ใช้ได้คุ้มหมดเพราะความเร็วที่ให้มาสมดุลที่ดีและการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่าหลายรุ่นในตลาดทำให้ใครที่ต้องเก็บเกี่ยวหลายรอบต่อวันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากยิ่งชาวนาในพื้นที่ดินนุ่มดินเลนหรือพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำขังรุ่นนี้จะตอบโจทย์สุดๆเพราะมันโคตรเกาะพื้นที่ดีและมีแรงดึงตัวสูงทำให้ไม่ต้องเรียกคนมาช่วยลากบ่อยๆช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลามากขึ้นหลายเท่าในส่วนของถังบรรจุเมล็ดข้าวที่ผ่านการนวดออกมาแล้วสะอาดมากแทบไม่มีเศษฟางปนระบบส่งเมล็ดจากถังลงกระสอบหรือรถก็ทำงานเร็วและราบรื่นเป็นจุดที่ชาวนาให้คะแนนดีมากเพราะไม่ต้องเสียเวลานานในการยกข้าวลงจากรถมีระบบเซ็นเซอร์เตือนเวลาถังเต็มและยังมีระบบช่วยป้องกันการอุดตันเมื่อทำงานหนักหรือเมล็ดข้าวเปียก อีกสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ Yanmar YH ห้าร้อยเก้าสิบ ใช้วัสดุที่น้ำหนักเบาขึ้นในบางส่วนทำให้รถมีความคล่องตัวสูงกว่าเดิมแต่ยังคงความแข็งแรงในจุดสำคัญทั้งหมดด้านใต้ท้องรถออกแบบให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นทำให้เวลาวิ่งผ่านแอ่งน้ำหรือดินแฉะโครงสร้างไม่บิดและไม่เสียรูปง่ายนี่ยังไม่รวมระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ให้ลมผ่านได้ดีมากลดปัญหาฝุ่นและฟางสะสมช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และชุดนวดได้อย่างดีเยี่ยม และที่เด็ดสุดคือผู้ใช้จริงจำนวนมากให้ feedback ว่า YH ห้าร้อยเก้าสิบ เป็นรถเกี่ยวที่ซ่อมน้อยมากเพราะระบบถูกออกแบบมาให้ถึกตั้งแต่โรงงานและชิ้นส่วนไม่พังก่อนเวลาต่างจากบางรุ่นในตลาดที่ใช้ไม่กี่เดือนเริ่มมีเสียงเริ่มมีจุกจิกแต่นี่คือสิ่งที่ทำให้ Yanmar ยังคงเป็นแบรนด์ที่ชาวนาไทยไว้ใจตลอดมา พูดง่ายๆว่า Yanmar YH ห้าร้อยเก้าสิบ คือรถเกี่ยวที่เกิดมาเพื่อสร้างความคุ้มค่าในระยะยาว คนที่ใช้แล้วมักจะติดใจเพราะมันตอบโจทย์งานจริง ใช้งานง่ายประหยัดแรงทนและซ่อมน้อย ถ้าคุณกำลังมองหารถเกี่ยวที่เอามาใช้ยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไม่จุกจิกและทำงานได้รวดเร็วมากๆรุ่นนี้คือคำตอบจริงๆ และไม่ใช่แค่เรา AutoThai ที่พูดแต่เสียงจากชาวนาไทยทั่วประเทศก็พูดตรงกันว่า คุ้มจริงแรงจริงประหยัดจริง ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันทำงานดีขนาดไหน คลิปนี้คือคำตอบทั้งหมดหวังว่าข้อมูลจาก AutoThai จะช่วยให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้น และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoThai เพื่อไม่พลาดรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรเกษตรสุดโหดอีกมากมาย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ